กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาພົບກັບຊ່ອງสาวครูบ้านนา มื้อนี้ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ให้สาวครูแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวครูเฮ็ดคลิป มื้อนี้สาวครูก็มีโอกาสมาอ่างศิลาพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าอ่างศิลา เฮาแนมไปไกลๆ อันนั้นคือสิแม่นร้านอาหารเนาะพี่น้อง จักแม่นบ่แม่น ไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกสาวครูแหน่เด้อ เพิ่นก็มีขัวย่างออกไป ป๊าดโธ่พี่น้อง เฮือ เฮือพี่น้อง เฮือ คือสิแม่นเฮือประมงที่แบบว่าเพิ่นหาปูหาปลาเนาะ แถวนี้ก็มีร้านอาหารหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาก็สังเกตเห็นว่า ป๊าดโธ่ รถพี่น้อง เป็นตลาดที่แบบว่า แคมทางก็แม่น หรือว่าแคมถนนหั้นแหละพี่น้อง ก็มีผู้คนกายไปกายมา แล้วเพิ่นก็มาแวะ มาซื้ออาหอกอาหาร แวะกิน หรือว่าเพิ่นมาซื้ออาหารสด เป็นกุ้งหอยปูปลาในนี้ และนอกจากอันของสดแล้ว เพิ่นก็ยังมีของกินอีกเด้อพี่น้องเอ้ย แถวๆ นี่ค่ะ หลายแนว ถ้าไผกายไปกายมาก็แวะ หรือว่าแวะได้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิฮอดจุดหมายปลายทาง สาวครูก็มาพาแวะเบิ่ง อันนี้อยู่ทางนอกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แคมทาง อันนี้เพิ่นก็มีของขายหลาย ถั่วดินไข่ปิ้ง อุ้ย มีบกพี่น้อง แนมไปเบื้องนั้นพี่น้อง ทุเรียนพาจ้ะ อันนั้นใหญ่ๆ ทุเรียนค่ะ เพิ่นมีห้องน้ำไว้บริการพร้อมเด้อพี่น้อง ตลาดน่ะ ฝั่งน่ะก็คนหลาย แต่สาวครูบ่ได้ย่างไป ບ່ອນຈອດລົດກໍກວ້າງຂວາງເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ปะว่าสิบ่พาไป ไปเบิ่งตลาดตัวน่ะปะ ของดีปะจ๊ะ ของแห้งพี่น้องข้างเมืองนี่
ก่อนได้จ้า
ได้นะคะน้องใหม่ร้อนๆเลยนะคะ แวะชิมก่อนได้จ้ะ ขายไม่แพงนะคะ น้องย่างให้ใหม่เลยจ้า
อันนี้ผักกรอบ มาเหรอ ถ้ามีมาเหรอน่าจะบ้านยายเพราะยายเขาทำเขาปลูกผักขาย
เฮ้ยแล้วลืมบอกถามแม่ อยากเขาลืมให้พา หยอดเนาะน้อง
เขาบอกแล้วว่าเขาไม่เอาตังค์ตั้งแต่แรก
ของตอนของฝากพี่น้อง แต่ว่าส่วนหลายอันสวนเบื้องของแห้งก็อาหารคล้ายๆคือกันพี่น้อง แบบว่าเวลาเขาเจ้าอันมันแห้งแล้วเขาเจ้าก็ เอามาขายหั้นนะสวนเบื้องนี่โซนเบื้องนี่นะ จะเป็นของแห้งหลาย
รับอะไรดีคะดูก่อนได้เลยค่ะ เอาซื้อเลยจ้าดูก่อนได้จ้า
ครบพี่น้อง ຄົກຫີນ นอกจากมีຄົກຫີນก็ยังคงมีຄົກໄມ້เด้อพี่น้อง แล้วก็ຄົກປູນก็มี มีทุกไซส์ทุกขนาด ຄົກพร้อมสากเลยพี่น้องเอ้ย เป็นของฝากของต้อน
เอาอะไรใส่จ๊ะ พกไปคัดก่อนจ้า
ຫຍັບເຂົ້າມາໃກ້ຮ້ານອາຫານພີ່ນ້ອງ ອຸ້ຍ ລົດກໍເຂົ້າໄປໄດ້ນະຮະ ຄືຊິໃຫຍ່ເຕີບຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າສາວຄູບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປ ເພາະວ່າຂີ່ລົດມາພັກ ເພາະວ່າເຮົາຊິເດີນທາງຕໍ່ຈັກໜ່ອຍນີ້ ກິ່ນອາຍທະເລ ກິ່ນຂອງທະເລແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຮະ ແຕ່ບໍ່ເຫັນຄົນຫຼິ້ນນ້ຳແຖວນີ້ຮະ ເຫັນແຕ່ເຮືອ. ອັນນັ້ນເພິ່ນຄ້າຍໆຄືສັກຫຼັກ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ເພິ່ນເຮັດຫຍັງ ໄກໆ ກໍບໍ່ເຖິງຂະໜາດວ່າໄກແຮງດອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ເພິ່ນເຮັດຫຍັງ ຫຼືວ່າເพิ่นສັກກັນຄື້ນບໍ່ເນາະ. ລົດກໍຫຼາຍແຮງພີ່ນ້ອງ ມີຄັນເຂົ້າຄັນອອກ ບາງຄັນເພິ່ນກໍມາຈອດແປັບດຽວ ຄາວດຽວແລ້ວເพิ่นก็ซื้อเครื่องซื้อของ เพิ่นก็ออกเมือบัดนี้ ເພາະມັນເປັນຕະຫຼາດແຄມຫົນທາງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາ ຄົນກໍແຮງດຳ ຊິບໍ່ດຳຕື່ມບໍ່ເຮົາ.
ดูก่อน ลองไปชิมดูก่อน
ຍາມມື້ແລງຄືຊິຄົນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເພາະມັນມີບ່ອນນັ່ງ ຕາມທີ່ສາວຄູເຄີຍເຫັນເພິ່ນຣີວິວຫັ້ນ ເພິ່ນຫັ້ນເອົາສາດ ເອົາເສື່ອຫັ້ນນະ ບ້ານສາວຄູເອີ້ນວ່າສາດເນາະ ເພິ່ນເອົາເສື່ອມາປູຍາມມື້ແລງ ເອົາມາປູຍາມມື້ແລງ ແລ້ວກໍຊື້ອາຫານມານັ່ງກິນ ເພິ່ນບໍ່ຢາກເຂົ້າຮ້ານເດ້. ເພາະວ່ານີ້ເວລາຄົນມາຊື້ຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ໃນຕະຫຼາດຫັ້ນ ເພິ່ນກະຊິເອີ້ນວ່າຫຍັງວະ ເອີ້ນວ່າໜຶ້ງໃຫ້ ໃຫ້ຟຣີໆ ຫຼືວ່າໃຫ້ລ້າໆຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ມີເຮືອເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄຸກເນາະ ມີຄຸກ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຝາກໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຝາກຂອບໃຈຫຼາຍໆສຳລັບຜູ້ຕິດຕາມ ແລະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວຄູຕະຫຼອດມາ. ລາໄປກ່ອນເດີ ຄລິບນີ້ເດີ.